ปลูกพืชผัก และเป็นบิดาแห่งสมุนไพร เที่ยวชิมใบหน่อรากเหง้า จนรู้ฤทธิ์สำแดงของพืชแต่ละชนิด และเชื่อว่าชิมไปจนค้นพบใบชา ซึ่งได้พัฒนามาเป็นเครื่องดื่มประจำชาติจีนในภายหลัง
ค่ะส่วนตัวทางด้านนี้เราได้นำใบชาจีนมาเรียงตัวอักษรจีน อ่านว่าฉาแปลว่าชานะคะ ตัวแรกเรียงแบบยุคโบราณค่ะ ตัวที่สองเรียงแบบยุคฉินซีและตัวสุดท้ายเรียงแบบยุคปัจจุบัน ซึ่งแต่ละยุคจะเขียนแตกต่างกันแต่อ่านเหมือนกันนะคะ อ่านว่าฉาฉาฉาแปลว่าชานั่นเองค่ะ ส่วนตู้ทางด้านนี้ค่ะ เราได้จัดแสดงสมุนไพรประกอบไปด้วยสามประเภท ชั้นบนเป็นยาอายุวัฒนาชั้นกลางเป็นยารักษาโรคและชั้นสุดท้าย เป็นสมุนไพรที่มีพิษแต่เราจะนำพิษของสมุนไพรนำมารักษาโรคหรือว่าใช้พิษในการแก้พิษนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเชิญทุกท่านย้ายไปนั่งที่เก้าอี้ทางด้านขวามือนะคะ เดินเข้าไปด้านในสุดเชิญนั่งกันก่อนได้เลยเก้าอี้ของเรามีจำนวนจำกัดต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะเดี๋ยวเรามารับชมการก่อร่างสร้างอาณาจักรจีนเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีค่ะมานั่งได้เลยนะคะ
ประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้ว ผู้คนรวมเผ่าอาศัยทำกินสองฝั่งแม่น้ำเหลือง เผ่าของเอียนตี้ หวงตี้ เป็นสองเผ่าใหญ่